สวัสดีครับวันนี้เรา ก็อยู่เกมนารูโตะนะครับ เป็นของประเทศจีน โอเค เราอินด้วย คิว คิว ไอ ดี นะครับ กดเข้าเลย อุซานามากิอุซึมากินารูโตะใช้จะเป็นหกครั้งนี้ได้นะครับ แพ้ยีปะวะ <laughs> นั่นอันนี้ก็ริวจะไม่ยุ่งนะครับ โอเค นี่ครับตัวเกมก็จะเป็นแบบ ตีตะลุยด่านนะครับเก็บเวลครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเข้า quest นะครับไอตัวคัมภีร์เนี่ยคัมภีร์ครับเป็นเข้า quest นะครับมันจะมีแบบ quest ให้เลือกสองอันครับ เออเอาง่ายๆครับมันจะมี คัมภีร์สองม้วนครับม้วนแรกจะเป็นภารกิจเริ่มต้นนะครับแล้วมันก็จะมี นะครับสู้กับซึบาสะแล้วมันจะมีต่อไปเรื่อยๆครับเหมือนเป็นด่านครับ อันนี้ก็ต่อสู้ครับหาชิ้นส่วนพวกนี้ครับ นี่ชิ้นส่วนเอาไปแลกเป็นตัวละครได้นะครับ อ่ะลองนะกันนารุโตะนะครับนารุโตะหัวโค <laughs> อย่าผวนนะอย่าผวน จะเป็นการด่านารุโตะไปครับ เชียร์แมงแยกล่างสัตว์ยังเอาพลัง ครับจะมีต่อสู้อัตโนมัตินะครับถ้าเราไม่ต่อสู้อัตโนมัติอัตโนทุยอัตโนมัติเนี่ยครับเราสามารถเนี่ยครับนี่เป็น skill หนึ่งครับจะมีจะมีพ่นไฟ เตะโอ้โหสลาตันนะต่อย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 เตะต่อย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 ปากจะได้หายปากหมาครับนารูโตะ อีเชี่ยสุด อื้อหือนี่กูกลับมาแล้วนารูโตะมึงไม่มีวันชนะกูได้สัตว์ควยเอาตีนไปแดกไอ้ ไอ้ พันปักษา เอาไป เฮ้ เอาตีนไปแดก มึงทำอะไรสัตว์ วิ่งมึงมาอย่างเงี้ยสัตว์ไอ้นี่ไอ้ท่าอะไรวะ เพลิงอะไรวะ แม่งนี่เตะแม่งสัตว์ไอ้ ลูกบอลเพลิงยักษ์เออ เอาไปมึงตายปะวะ โอ้ยจะตายห่าอยู่แล้วโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าไอ้บ้า นี่โอ้โหเราเตะปาก โอ้ชนะแล้วครับ ง่ายไหมครับเกมนี้ โอ้ มีระบบแบบไอ้นี่นะครับแบบออโต้นะครับเล่นเองครับมันจะเล่นเองมันครับ โอเคครับแล้วก็กวาดล้างไป แล้วก็หาชิ้นส่วนอุซุมากินารูโตะครับซึ่งเราก็มีแล้วครับแต่เราจะกวาดล้างเพื่ออะไรก็ไม่รู้ครับ ครับคิบะฮะ โอเค โอ้ต่อไปครับที่ผมจะรีวิวก็คือระบบอาวุธครับ อาวุธเนี่ยมันจะสามารถอัปเกรดได้นะครับเป็นสีเขียวสีอะไรครับ นี่ครับบวกหนึ่งเอ้ยบวกบวกสองครับนี่ครับนี่ก็สามารถขึ้นได้ครับพวกนี้ ขึ้นเป็นบวกหนึ่งบวกสองพวกนี้นะครับ ไปเป็นตามขั้นนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าขั้นต่อไปนี่สีฟ้าหรือเปล่านะฮะนี่ก็ไม่แน่ใจต้องรอ อัปเกรดนะครับอัปเกรดถึง อ่าสำหรับใครที่งงนะถ้าเกิดใครอยากอยากเล่นเนี่ยแล้วงงฮะ นี่ครับคือ เอออัปเกรดขั้นนะครับนี่คืออัปเกรดแบบนี่ครับเลเวล เกมนี้โหลดได้จาก สี่สามเก้าเก้า นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แปะไว้ให้ครับสำหรับ สี่สามเก้าเก้า อันนี้เป็น ranking ฮะเป็น ranking จัดอันดับครับ นี่ครับเป็นค่าพลังโหเฮียแม่งไปห้าหมื่นแล้ววะโหมีกาลากันแล้วอ่ะโอ้โหไอ้นี่หนักเลยมีอิทาจิ นะฮะ โหมีไกด้วยมี ซาสึเกะร่างไอ้นั่นน่ะร่างน่ากลัวน่ากลัว อ๋อจริงด้วยครับเป็นสีฟ้าแต่ต้องบวกห้าเนี่ย อ่าเรามีอิทาจินะครับ เออเดี๋ยวเรามาส่องฮะ สามดับแรก ไอ้ไอ้นี่มี บี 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 ซี อ่ะทำไมมัน พลังลบเยอะกว่าไอ้นี่วะ เดี๋ยวดูนี้สิ โอ้ไอ้นี่หนักเลยอ่ะมี B ตัวเดียวอ่ะ แต่มันก็เก่งกว่าผมอยู่ดีครับผมต้องยอมรับในตัวมันนะ โอ้ก็ถือว่า ใช้ได้นะฮะ ส่วนนี้จะเป็นเหมือนปราณนะครับเอ้ยไม่ใช่โอ้โหมึงกูเข้าผิดระบบโอ้โหคนดูงงหมด นี่ก็จะเป็นระบบเหมือนหินนะครับ แบบผลึกฮะ เอามาใส่ตามช่องครับนี่ครับ มีให้อัปเกรดด้วยนะครับ ใส่หินเนี่ยเหมือนกันเนี่ย สองช่องหรือสามช่องก็ได้ครับ แล้วก็กดอัปเกรดนะครับมันจะอัปเกรดให้ครับอัปเกรดหินอันนี้ผมระบบนี้ผมยังไม่เปิดนะครับเลเวลผมยังไม่ถึง ขออภัยด้วยนะครับ โอเคมีหลายๆระบบที่ยังผมยังไม่ได้เปิดนะครับ อันนี้จะเป็นระบบ quest นะครับ quest แบบเก็บไปเรื่อยๆครับเก็บแต้มครับไว้สะสมแบบสะสมแต้มไว้เปิดกล่องพวกนี้นะครับ ก็จะได้แบบเงิน cash พวกนี้ เดี๋ยวผมรับก่อน โอเค อันนี้ ไม่แน่ใจนะนี้ มันมีมี บี หนึ่ง ด้วยครับ อันนี้ก็เหมือนจะเป็น quest เหมือนกันนะครับ ให้ทำนะครับ แล้วก็ได้ของรางวัลมากมาย โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เหมือนนี่ครับ แต่ได้แต้มพลังงานนะครับ อันนี้ยี่สิบนะถ้าเกิดเรารับไม่ทันเนี่ย มันก็จะให้เราซื้อนะครับ เป็นยี่สิบ ยี่สิบ แคชนะครับ อันนี้ระบบอะไรวะ เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นการเติมมากกว่านะครับ เติมสองร้อยห้าสิบเนี่ยก็จะได้ของตามนี้นะครับ อันนี้เป็นระบบล็อกอินรายวันนะฮะ ครับ ของรางวัลก็จะเป็นซาสึเกะหรือว่าอะไรก็ว่าไปนะฮะ แล้วแต่ระบบ แล้วแต่ระบบว่าจะเอา เนี่ยเป็นของเดือนเนี้ย พอเดือนนี้จบแล้วจะเอาอะไรมาต่อของเดือนที่แล้วประมาณนี้ครับ ส่วนนี้เป็นระบบเลเวลนะครับ ทำเลเวลแบบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า สี่สิบ พวกนี้นะครับ ก็จะได้ของรางวัลไปนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบเหมือนแบบ เราเติม วี พี สอง ครับ วี พี สอง ก็แต่สำหรับนี้เป็น วี พี ห้า นะครับสำหรับเกมนี้ ก็อันนี้ครับจะ กดรับได้ได้ยี่สิบรับสองร้อย cash นะครับ ยี่สิบห้า สามร้อย cash สามสิบ สี่ร้อย cash พวกนี้ไปนะครับ จนไปถึงนี่ครับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด นะครับ จะได้เวลห้าสิบห้านะครับ โอเค อันนี้ ระบบล็อกอินรายวันฮะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่มันน่าจะล็อกอินเจ็ดวันนะ แต่ผมยังล็อกอินไม่ได้เลยว่ะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร โอเค ต่อไปครับเป็นระบบ นี่ฮะ ตัวละคร ตัวละครเนี่ยถ้าเรามาเริ่มแรกเลยเนี่ยแบบเข้าเกมมาเนี่ย เราจะได้มาครับ นารูโตะครับ แล้วตัวที่สองก็จะเป็นเอ่อซากุระนะ จำไม่ผิด ตัวที่สามก็ซาสึเกะฮะ มันมีมากมายหลายตัวนะครับ นะครับ จิระยะ นี่ซึนาเดะนะฮะ อิทาจิ คาคาชิ ไกนะครับ อาซึมะ ซาบุสะ ฮิซาเมะนะครับ กาอาระ แล้วก็ซาสึเกะร่างปีศาจนะครับ อันนี้นาโตะร่างจิ้งจอกเก้าหาง อันนี้ก็ อะไรวะ คาคาชิตอนเด็กครับ โอบิโตะพวกนี้นะครับ มีหมดนะครับ โอเค ไอหมูนี่นะครับ หมูก็เป็น พลังฮะ นี่จะเป็นพลังฮะ สะสมพลัง ให้ได้ตามนี้นะครับ ก็จะรับของรางวัลนะครับ เจ็ดพันนะฮะ รับนี่ครับ สองหมื่นนะฮะ สองหมื่นเงินนะฮะ ก็เป็นหินเลเวลสอง นี้เติมครับ น่าจะเติมนะ เติมร้อยแปดสิบทองได้ของอย่างนี้ฮะ นี่คืออะไรเราก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปนะครับ อันนี้ผมแปลไม่ออก ผมแปลไม่ออกทั้งเกมแหละ กูใช้ประสาทสัมผัสในการมั่วครับ อันนี้ก็จะเหมือนแบบในเกม อาร์ พี จี ทั่วไปครับ ใช้ปราณนะ เอามาแบบอัพเป็นขั้นนะ เหมือนสิบสองราศีพวกเนี้ย เออ อัพเป็นขั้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 นไปนะครับ จนสุดแล้วก็จะเปลี่ยนอันเปลี่ยนอันไปเรื่อยนะฮะ อืม แบบนี้ผมยังไม่เคยเข้าอะ อ่า นี่ครับ ก็จะเป็นสุ่มตัวนะครับ สุ่มตัวนี่เรา นี่ผมก็สุ่มไม่ได้ ผมสุ่มหมดไปแล้ว อันนี้ใช้ V วี เจ็ด นะครับ เพื่อสุ่ม อันนี้ก็ใช้ ร้อยแปดสิบ ทอแคชนะครับ เพื่อสุ่มครับ ว่าจะเราจะได้ตัวอะไร ผมว่าจะผมจะเก็บตังค์สุ่ม อันนี้ วี พี หก นี่ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะได้อะไร ผมไม่มีตังค์เติมครับ ส่วนเออหอหกครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการต่อสู้นะครับ การต่อสู้ครับ เลือกสามตัวที่ดีที่สุดอะของทีมเราอะครับ ไปสู้อะไป พี เค กับเขาครับ โอเค พี เค ครับ แล้วก็จัดอันดับนะครับ พวกนี้ได้ของรางวัลนะฮะมากมาย ไก่กง นี่อะไรวะ จำไม่ได้วะ อ๋อ กดรับได้แล้วนี่หว่ากดรับแม่งเลย อ๋อ ได้ไก่มาว่ะ ไก่ <laughs> ทำไมกูต้องเสียงกันด้วยวะ ครับ อ๋อ อันนี้ครับ ผมแพ้ใครมาบ้างผมชนะใคร นี่ครับ ความรันทดของผมนะครับ ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งไอ้ชนะ ไอ้แพ้หนึ่งชนะหนึ่งครับ แพ้ชนะ แพ้ชนะอยู่อย่างงี้ครับ ไม่ไม่ได้ขึ้นแรงสักที ปวดหัวเลยนะครับ ผมจะส่งไมค์ไปด่าคนจีนด้วยวะ ฮัลโหล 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 เกาเจ้ง เกาเจ้ง <laughs> ขึ้นบอกวะ โอเค ไม่ขึ้นนะครับ เอาเป็นดวง ดวง ดวงดีของเราไป อย่าด่าเขาอีกครับ ด่าภาษาไทยแม่ง พ่อตาย ต่อไปครับ ไปขึ้นพ่อตาย แล้วเราเกณฑ์พอแล้วนะครับ อุ้ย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 โทรศัพท์ตก โทรศัพท์ตก ก็ขออภัยด้วยนะครับ จับไม่เต็มมือครับ เดี๋ยวเสียงผมมันจะไม่เข้าครับ เนี่ยนี่เป็นระบบ วี ไอ พี นะครับ โอ้ย ครับเติมอันนี้เติมหกสิบ แคชนะครับ ก็คือแบบเติมครั้งแรกก็ได้เลยวันนี้ ก็แบบเติมเป็น V แบบ ขึ้นไปเรื่อยครับ นี่ครับ วี หก ก็จะได้ เนจุยโฮคินะครับ อย่าผวนนะครับ แปดแล้วนี่ครับ ได้นี่ไป นะครับ โอ้โห วี สิบ ได้กะละเพื่อ มาตำกินข้าวดีกว่านะฮะ ส่วนอันนี้ก็ข้างๆ นี่ก็จะเป็นการหาหินนะครับ หาหิน หา <laughs> หาหินนะครับ เอาแบบเอามาใส่อุปกรณ์ได้นะครับ รับได้นี่หว่า รับแม่ง อ๋อ นี่อธิบายไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นการลงฮะ เหมือนลงดันน่ะ ดันหาเลเวลพวกนี้นะครับ หาเลเวลแบบ level up กันเลยทีเดียวนะครับ กูต้องเล่นเองนี่หว่าไอ้สัตว์เอ้ย บากูแล้วก็แล้ว โอ้ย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 ถูเตะตูดบ้า เตะ เตะตูดกูปิวเลยนะ เตะตูดกูปิวเลยนะ ป้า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  ป้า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  โอ้ยแม่งมีตั้งสี่วิน โอ้ย โอ้ยตายให้หมด ตาย มึงตาย มึงตาย สัตว์ อยู่หมู่บ้านเดียวกัน กูไม่กลัวหรอก ตัว ตัวอย่างจากไหน กูเป็นเด็กกูฆ่ามึงได้ อือหือพ่นไปดิพ่นไปดิ ตายหมดนะครับ ตายหมด หมดปะวะ มึงรอดได้ไงโหแม่งเหลือตั้งหลายรอด โอ้โหมึง สัตว์สำนักไหนมึงไปเรียนสำนักไหนมาตายซะมึง โอ้โห มาเป็นคอมโบไม่ไม่อื้อหือตะหีบถีบ พ่นใส่พ่นใส่ เตะเตะเตะให้หมดนะครับโอ้โหหายหมดหายหมดหายเบิร์ด ตายหมดนะครับอย่างนี้ ตาโอ้โห เก่งจริงๆคราวนี้ นะอุจิวะ ซาสึเกะนะครับ เนี่ยผมเวลอัพเลยผมเวลยี่สิบเลย นะครับ เฮ้ยอัพอะไรได้วะ นะครับขออัพอาวุธก่อน เดี๋ยวผมจะไปลง เนื้อเรื่องซาบุสะต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นเติมเงินครั้งแรกนะฮะได้ รวยหัวขี่นะครับ <laughs> กูนี่แม่งทำชิบหายหมด นี่ยังไม่เปิดนะครับ เปิดแล้วจะมารีวิวให้ที อันนี้เพิ่มเพื่อนนะครับ นี่รีวิวไปแล้ว กูจะเข้าซ้ำทำไม เอ้ย ไม่มีอะไรแล้วนะครับ วันนี้ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ